เช้าเช้าแบบนี้นะคะ เราจะทำตัวให้ Productive โดยการทำงานบ้านค่ะไป เริ่มทำงานบ้านได้ค่ะ นะ เดินสำรวจของค่ะ ดูว่าอันไหนหมดจะได้เอามาเติมนะคะ แล้วก็ดันของเก่าออกมา ให้มาอยู่ข้างหน้า วิธีการเรียงตู้สวยๆต้องเรียงให้มีโลโก้อยู่ข้างหน้าแบบนี้ ให้มันหันหน้ามานะคะ ลูกค้าเห็นแล้วก็จะได้หาได้ง่ายว่าเป็นสินค้าอะไร โอเค ไปเอาเนสกาแฟ เอสเปรสโซ่ ตรงไหนนะ เอสเปรสโซ่ กี้ทำไม นี่เห็นไหมคะทุกคนข้างในของ เจ้านี่ทอดมันกรอบค่ะ <laughs> นักลวงนักลวง <laughs> แล้วก็อาหารวันนี้นะคะ น่ากินมาก <laughs> อร่อยค่ะ
หน้ามันคือโจรติต้น
ทำพริกหน่อยดิ
ไม่กรอบแล้ว
The next day.
อันนี้จะเป็นร้านนี้นะคะ ก็อยู่แถวๆในตลาดเนาะก็มีความเค็มนิดหน่อย <laughs> แต่ชอบกลิ่นชาเขามันหอม ให้ความรู้สึกเหมือนชาทางใต้นะคะ อร่อย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ KruDear in Classroom ค่ะ ช่องนี้นะคะก็ยังพูดถึงประสบการณ์ พูดถึงห้องเรียนแห่งความรู้แห่งใหญ่ ๆ นะคะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์กันที่ร้านค้าค่ะ ก็ร้านค้าก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เหมือนกันที่เด็กๆสามารถเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ก็ได้เศรษฐศาสตร์ก็ได้นะคะ ก็เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนของเราก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เด็กๆสามารถนำไปใช้ได้จริงๆในชีวิตของตนเองนะคะ ก็เผื่อแบบบางคนเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยครูเดียเนี่ยอยู่ในวงการค้าขายมาอย่างยาวนานนะคะ คือสมัยประถมเนี่ยให้แม่นะคะทำกับข้าวเอาไปขายที่โรงเรียนก็เคยทำมาแล้วทำเป็นถุงละ10 บาทอย่างเงี้ยไปขายกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ เพื่อนๆก็สั่งมาใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปขายนะคะ วันๆหนึ่งก็ถือถุงที่มันมีกับข้าวอะค่ะ บางทีมันก็หกบ้างอะไรบ้างมันก็จะเหม็นกลับบ้าน <laughs> ทุกวันนะคะ ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะแล้วพอโตมาเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยขายของมาตั้งแต่เรายังจำความได้นะคะ หลังจากที่มีการทรายลูกน้องออกมาหลายๆคนนะคะ ก็เลยต้องออกมาใช้ชีวิตกันตามประสาคนที่แบบตกงานนะคะ แม่ก็เลยขายของค่ะอุ้ยขายหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ขายมาไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้า ขายอาหารตามตลาดนัดอย่างเงี้ยก็เคยไปนะคะ เคยไปรับเสื้อผ้าแถวแถวตลาดโบเบ้มาขายก็มีนะคะ สมัยก่อนเนี่ยครูเดียอยู่แถวแถวนครปฐมเราก็ถือว่าเราคร่ำหวอดในการค้าขายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก่งในเรื่องของการค้าขายขนาดนั้นเนาะอันนี้ออกตัวไว้ก่อนนะคะ จากความคิดเห็นของครูเดียนะคะ ก็คิดว่าการค้าขายเนี่ยทำให้ใครหลายคนร่ำรวยจากการค้าขายได้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยมีการระมัดระวังนะคะ เรื่องการเขียนรายรับรายจ่ายนะคะ ก็อันนี้สำคัญเลยสำหรับคนที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องมีบัญชีใช่ไหมคะ จดอะไรอย่างเงี้ยเนาะและที่ครูเดียตัดสินใจเปิดร้านนี้ร่วมกับถูกดีมาตรฐานนะคะอ้อลืมบอกคุณครูเปิดร้านถูกดีมีมาตรฐานนะคะ ก็จะเห็นแบบสัญลักษณ์แดงๆอะไรเอ่ยเนาะคือจริงเราอยากเปิดเองนะคะ แต่ว่าทุนทรัพย์เราอะยังมีไม่ถึงแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้ระบบอะไรอย่างเงี้ยมากนักเนาะถ้าเราทำเองเราก็ยังไม่ถนัด เพราะฉะนั้นเราก็เลย ลองดูลองสู้สักตั้งหนึ่งกับการทำแฟรนไชส์แห่งนี้นะคะ เขาเรียกพวกครูเดียเนี่ยว่าเป็น partner นะคะ ก็คือเป็นหุ้นส่วนของเขาด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการแบ่งสรรปันกำไรกันทุกเดือนเนาะคือเราอะต้องขายของทุกวันนี่แหละค่ะ ปกติเลยเหมือนเราขายเองเลย แล้วเราก็โอนเงินให้เขาทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้เหมือนเก็บเป็นระบบรายรับรายจ่ายนั่นเองนะคะ คือเราจะจดเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าเราไม่จดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็มีหน้าจอให้ดูอยู่แล้วว่า รายรับเท่าไหร่ เราใส่เงินทอนไปเท่าไหร่ วันนี้ขายได้เท่าไหร่ เราก็สามารถดูได้ด้วยว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไง ตลอดเดือนนี้เป็นยังไงเขาจะมีกราฟแสดงให้ดูอย่างเงี้ยมันก็สะดวกสบายดีนะคะสำหรับการที่ร่วมมือกับบริษัทบางบริษัทเนาะอาจจะไม่ใช่เฉพาะถูกดีมีมาตรฐานนะคะตอนนี้มันมีหลายร้านมากๆเลยนะคะก็เราแค่เราลองดูระบบเขาอะค่ะว่ามันโอเคไหมเนาะสำหรับค่าไฟเนี่ยก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะตกเดือนนึงนี่ก็ประมาณ 6,000 7,000 เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็มีแอร์1ตัวนะคะมีตู้เย็นก็หลังเล็กๆเองค่ะแต่มันน่าจะหนักกับตู้แช่แล้วก็มีตู้แช่3ประตูเนี่ย2หลังด้วยกันแล้วก็มีตู้โค้กอีก1ตู้นะคะตู้ไอติมอีก1ตู้แล้วก็ตู้แช่หมูอะค่ะแช่หมูแช่ไก่ เป็นอีก1ตู้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้ไปแล้วอะค่ะตื่นเช้ามาเปิดร้านทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนจะไปโรงเรียนพอกลับมาจากโรงเรียนเราก็เปลี่ยนมาเป็นแม่ค้าขายของเนาะมันก็สนุกดีนะคะได้เจอกับผู้คนหลากหลายแล้วก็ได้ใช้ทักษะภาษาด้วยเนาะทั้งภาษากายภาษาปากของแต่ละคนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการคิดคำนวณอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือห้องเรียนที่ดีเลยในชีวิตจริงของเราก็บางทีอาจจะพาเด็กๆมาทัวร์ก็ได้นะคะซึ่งเด็กๆบางคนก็มาทัวร์แล้วมันเป็นลูกค้า <laughs> ทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าหลังจากที่เราทำร้านแล้วเนี่ยเราเก็บข้อดีของเขามามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลย ร้านของเขาเนี่ยจะมีโปรโมชั่นต่างๆสามารถดึงดูดใจลูกค้านะคะให้กลับมาซื้อของของเราได้เพราะว่ามันจะมีโปรโมชั่นเปลี่ยนตลอดเวลาใครเป็นคนเปลี่ยนครูเดียเองเป็นคนเดินเปลี่ยนนะคะก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะในการเปลี่ยนป้ายเหลืองแต่ละรอบเนี่ยเพราะว่าเราทำเองทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งนี่ก็คือโปรโมชั่นร้านโชห่วยที่ดีควรจะมีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะลดมากลดน้อยถึงไม่ลดเราก็มีการแถมนั่นแถมนี้นะคะเหมือนแถวบ้านนะคะเวลามีคนมาซื้อเครื่องดื่มมึนเมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแถมน้ำแข็งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอันนี้ก็มีมาอย่างยาวนานมากๆก็มีนิดๆหน่อยๆพอให้ลูกค้าแบบว่าชื่นชอบแล้วก็อยากมาอีกอย่างเงี้ยนะคะอันที่2เลยนอกจากมีโปรโมชั่นแล้วก็จะมีการบริการค่ะ อันที่จริงคุณเดียจะมีเอี๊ยมสีแดงนะคะแต่ตอนนี้ร้อนก็เลยไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เนาะก็จะมีเอี๊ยมมีสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์แล้วก็มีความสุภาพนอบน้อมใช้คำพูดคำจาที่มันเหมาะสมในการพูดกับลูกค้าแต่ละคนอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าใครจะมาในฐานะไหนๆแต่งตัวยังไงไม่ใส่เสื้อไม่ใส่รองเท้ากลิ่นตัวเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้สนใจ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาสู่ร้านของเรานั่นก็คือลูกค้าของเรานั่นเอง ผู้มีพระคุณของเรานั่นเองนะคะ ที่จะมาเป็นลูกค้าให้กับร้าน KruDear ค่ะ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณทุกคนเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือถ้าร้านของเราเนี่ยมันอยู่ในชุมชนใช่ไหมคะ ใครๆก็ตามเนี่ยสามารถเข้ามาได้ เขาไม่ได้อายหรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างเซเว่นใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยไปนามาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าเข้า เพราะว่ากลัวร้านเปื้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่า KruDear เนี่ยก็สามารถให้เขาเข้ามาได้ หรือบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเกรงใจเราไม่อยากให้เรากวาดเราถูบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็หยิบให้เขาได้อย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของการใช้วาทศิลป์ในการพูดจากับลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็เด็กๆเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบ ดูยากจังเลยสำหรับเด็กประถม คือในห้องเรียนเนี่ยเราก็อาจจะแสดงบทบาทสมมุติใช่ไหมคะ ให้เด็กลองเป็นแม่ค้าดูได้ลองพูดได้ลองแสดงบทบาทสมมุติอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูหลายๆคนก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถพาเด็กๆไปทัศนศึกษาตามร้านค้าตามแหล่งในชุมชนอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะได้ลองสัมภาษณ์ลองใช้ภาษาตัวเองในการตั้งคำถามหาคำตอบดูอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้กลับมาถึงเรื่องของข้อดีนะคะ ที่ร้านโชห่วยทั่วไปเนี่ยอาจจะดูแบบยากนิดนึงนะคะ ก็คือร้านค้าดูมีทันสมัยนะคะ ก็อาจจะมีแบบมีระบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเครื่องโพสต์เนาะก็มีราคาอยู่ ก็จะมีระบบสต็อกค่ะ ก็จะสามารถนับได้ว่าหลังจากที่เรายิงสินค้าไปแล้วเนี่ยมันยังเหลืออยู่เท่าไหร่ในสต็อกสามารถนับได้นะคะ คือถ้าร้านค้าไหนอ่ะไม่มีเครื่องโพสต์จะต้องจดเอาเองว่าอ่ะมีขนมกี่ห่อมีน้ำดื่มกี่ขวดนะคะ ตั้งแต่เราลงทุนครั้งแรก แล้วพอเราซื้อมาใหม่เนี่ย ตอนนี้สต็อกอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องจดเอาใช่ไหมคะ ก็ถ้ามีเครื่องโพสอ่ะมันก็สบายขึ้นนะคะ handheld นะคะที่เขาให้มาเนาะเอาไว้ยิงสินค้าแบบติ๊ดๆอย่างเงี้ยนะคะ เอาไว้แบบเช็คสินค้าเวลาเขามาส่งหน้าร้านเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในระบบแฟรนไชส์ที่ได้มานะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของระบบแล้วพูดถึงแสงสว่างกันบ้างนะคะ ความแบบเย็นชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะ ลูกค้าก็จะเข้าร้านใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ร้านค้าของ KruDear เนี่ยก็ยังไม่ได้เย็นถึงขนาดนั้น ความสะอาดไฟฟ้าสว่างสดใส พื้นก็ให้มันดูสะอาดสะอ้านนะคะ สินค้าบนชั้นก็อยากให้มันมีฝุ่นเกาะเยอะ แต่ว่า KruDear ก็ห้ามไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราอะอยู่ติดถนน แล้วร้านเราอะก็จะไม่มีกระจกกั้นด้วยนะคะ คือถ้ามีกระจกกั้นอะมันต้องร้อนแน่ๆเลย แล้วเราต้องติดแอร์อีก เพราะนั้นมันจะเปลืองไฟ คืออย่างที่บอกอะค่ะ ร้านค้าแบบนี้จะต้องเปลืองไฟหน่อย เพราะว่าจุดแข็งของร้านก็คือมีตู้แช่ เยอะๆ ต่อไปลำดับที่ 5 ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของเราเนี่ยจะต้องรู้ใจลูกค้านะคะ ก็คือบางคนเนี่ยสมมุติว่ามาซื้อน้ำแข็งทุกวันวันละเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนเนี่ยชอบนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องจำให้ได้นะคะ อันนี้เป็นข้อดีที่สามารถทำให้เราเนี่ยเอาไปพัฒนาธุรกิจของเราได้ แล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นความต้องการของลูกค้า แล้วเราก็สามารถเพิ่มสต็อกสินค้าที่เขาต้องการมากขึ้นได้นะคะ ส่วนอะไรที่เขาไม่ได้ต้องการมากนักเงี้ย เราก็ลดลงไปนะคะ ตอนนี้พวกอาหารสัตว์อะค่ะ ก็ลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมาส่งเลย ไม่รู้หายไปไหนนะคะ อย่างเช่นอาหารแมว อาหารสุนัขอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยเห็น ครูเดียก็เลยเอามาขายเองอยู่อีกร้านนึงนะคะ ก็คือไม่ผิดกฎบริษัทแน่นอน เพราะว่าเราขายกันคนละร้าน <laughs> สมมตินะคะ อย่างเราเนี่ยเราได้ใบเสร็จแบบนี้มาจากเซเว่นใช่ไหม ไอ้ร้านของครูเดียก็จะมีเหมือนกัน ก็จะมีแบบบอกว่าซื้ออะไรราคาเท่าไหร่มีส่วนลดไหมอย่างเงี้ยนะคะ ที่สำคัญก็คือร้านแบบนี้จะมีระบบสมาชิกด้วยนะคะ ก็สามารถบอกได้ว่ามีแต้มเท่าไหร่แล้ว เอาแต้มมาแลกเป็นเงินได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ขอให้มีชีวิตที่มีความสุขสดใสนะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยเราก็จะสู้ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย